ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอารถปุ๊บเราขับไปฟาร์มเอลไหม ฟาร์มโซนขวาขวาไหมแถวนั้นแหละ แล้วก็เอลไม่ก็เคิร์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟาร์มเสร็จแล้วก็พุ่ง คนนี้ไปบอก
อ่ะดิแล้วแต่มึงอ่ะคือของกูอ่ะฟูจัด
เออ เออเดี๋ยวกูไปรับมึง
กูไม่ต้องฟาร์มแล้วกูเล่นได้แล้วแค่นั้นชิว
แต่ผมกดเอาออกก็นะ team up อะคุณทิปเปิล อะไรคุณนะ
อะไรคุณนั่น
คุณเนโรออกมาเลยเดี๋ยวผมขับรถไปรับนะ
คุณเนโรออกมาเลยเดี๋ยวผมขับรถไปรับนะ
แล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มขวาขวากันแล้วก็ค่อยเข้ากลางวง
แล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มขวาขวากันแล้วก็ค่อยเข้ากลางวง
ได้เลยครับลูกพี่
ได้เลย
ได้เลย
ตามฉันมา
ตามฉันมา
ๆอืมนึกถึง
ถ้าตามฉันเนี่ยไม่มีสิ่งที่จะทำให้พวกแก
ถ้าตามฉันเนี่ยไม่มีสิ่งที่จะทำให้
ไอ้ก็
ผิดหวังแบบพล
พวกแกผิดหวัง
ได้เลย
ทหาร
แบบพลทหาร
พี่อุ้ม รู้สึกเหมือนเล่น จี ที เอ เลยเพราะแบบตามชัดมาเนี่ย
เออ เชี่ยเกือบเกือบชน
ผมมีคูณหกมาให้ครับ
สุด
สุด
ยอด
ยอด
ฉันรู้สึกถึงความตั้งใจแรงกล้าของแกเลยแบบเด็ด
ฉันรู้สึกถึงความตั้งใจแรงกล้าของแกเลยวันนี้เลย
ปีข้างหลังแกอะไรอ่ะ
ตีข้างหลังแกอะไรอ่ะ
เอ อาร์ หรือเปล่าเนี่ย
เอ อาร์ หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ เอ็ม สี่
อ๋อเอ็ม
ไม่ใช่ เอ็ม สี่
ครับผม
ครับผม
ผมจะ
จะผมจะ
ต่อไปนี้คุณเนโรจะต้องเรียกผมว่าจ่าโอเคไหม
ต่อไปนี้คุณเนโรจะต้องเรียกผมว่าจ่าโอเคไหม
อ้าวฮัลโหล
อ้าวฮัลโหล
เรียก HoN_BoYa ว่า
แล้วก็เรียก HoN_BoYa ว่า
หมา
หมา
หมาสารวัตร
หมาสารวัตร
stream อยู่ใช่ไหมผมเห็นแล้ว
อ๋อใช่ stream ถูกใช่
อ๋อใช่ผมอยู่ใช่
ไม่ใช่คูณหกเยอะจังวะ
ออกมาแล้ว
ผมผมจะปั่นยังไงดีเนี่ยโดนปั่นก่อนเลยเนี่ย
อ่ะ
อืมคิดมาก
มีใครปั่นหรอก
ดีดีดี
ไม่มีใครปั่นหรอก
ไม่สองเอง
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งนี่
อยู่เหมือนกัน
ถือว่าออกจากทีมไม่ได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะ
เออไม่มีอะไรครับผมพูดเล่น
ไป
อย่าไปคิดมากนะก็แค่ที่หนึ่ง
อย่าไปคิดมากนะก็แค่ที่หนึ่ง
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
จะปั่นทำไมได้ปกติไป เฮ้ยเป็นเสียงรถปะโบ ใช่ปะวะ
ใครวะรถไหนวะ
เหมือนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เลย
โอ้โหกูฉีดยาอยู่เมื่อกี้
ได้ ได้ยินมาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ไม่ชัวร์ว่ะ
อย่าบอกนะ
<laughs> ไอ้สี่ตัวเมื่อกี้หรอ
เออ ไอ้สี่คนนั้นเหรอ
อย่าบอกนะ
พวกมึงใช่ไหม
ปล่อยพวกกูไปสักหนึ่งวันเถอะนะได้โปรด ถือว่าเห็นแต่คุณงามความดีที่พวกกูสร้างกันมา สาวผมแดงมาล่าโบเย้ โอ้
มาดิกูยิงให้หัวแดงเลยสัตว์
<laughs> ปากดีใส่เขาอีก
ใน ในเทรนนิ่งปาไฟใส่กูจังเลยสัตว์ เห็นกูหนาวมั้งผิงไฟให้กูรัวๆ
เฮ้ยวาสห้าจะมีคนไปปะวะ
ไม่มีหรอกมั้ง
ไหม แม่มันจะไปปะ มันจ้องจะเอาโบแน่ๆเออไอ้มันดัก
ผมขอถามอายุได้ไหมอะดักแมนอายุเท่าไหร่ครับ
ได้ครับยี่สิบสามครับผม
ได้ครับยี่สิบสามครับผม
ยี่สิบสามเหรอโอ้
ได้ครับ
ได้ครับ
รุ่นรุ่นเดียวกันเลย
อ่า
อ่า
ทำไงถึงจะเก่งแบบนี้บ้างอะครับ
อ๋อจริงๆแล้วผมใช้โปรน่ะ
อ๋อจริงๆแล้วผมใช้โปรน่ะ
โปรแกรมเมอร์เหรอ
ไม่
ไม่
เออใช่โปรแกรมเมอร์อะใช่ใช่นั่นแหละห้า
เออใช่โปรแกรมเมอร์อ่ะใช่ใช่
อ้าว
จุดทู
นั่นแหละห้าจุดทู
เว็บ The fucking เทพอะรู้จักไหม
เว็บ The fucking เทพอ่ะรู้จักไหม
ลองเข้า Google ดูเขียนว่าเทพ The fucking The fucking fuck
ลองเข้า Google ดูเขียนว่าเทพ The fucking The fucking fuck
the fucking เทพอะไรสักอย่างนั่นแหละ
The fucking เทพอะไรสักอย่างนั่นแหละเจอเลย
แยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายแยกย้ายแยก
ไม่เอาดิเราไม่ใช้โปร
แยกย้ายกันฟาร์ม
แยกย้ายกันฟาร์ม
ไม่คุณไม่ใช้แต่ผมใช้ไง
ไม่คุณไม่ใช้แต่ผมใช้ไง
แยกย้ายไม่เป็นอะผมชอบจับกลุ่มอะครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
งั้นจับกลุ่มไหมจับกลุ่มไหม
งั้นจับกลุ่มไหมจับกลุ่มไหม
เฮ้ยกูโยนกระสุนผิดปะวะ กระสุนในเคไปเลยบอกอุ้ยมี อ่าเดี๋ยวนะ ขายโดยพี่ชิปเวฟไป ว่ากูฟูแล้วป่ะเพื่อน
ใช่เหรอมึงฟูไวไง
เออ เข้าโกดังนี้คือกูกูจบเลยเพื่อน ตอนนี้กูมีทุกอย่างที่กูต้องการละ หาแค่ยา แต่จริงยาก็ไม่ต้องใช้ละมันมีแล้วอะ ไปหารถคันอื่นได้ไปมึงไปเอารถรถเดินไปนะ
ไม่กูมีรถคันหนึ่งตรงกูอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออมึงขับผ่านมาไอ้สัตว์รถดอม
เอารถคันเดิมไปใช้
อิกิโซ
นำไปนิดนึงเดี๋ยวกูนำไปเล่นแถวนู้นก่อนของกูกูโอเคแล้วกูขาดแค่คูณแปดอะ
ผมมี เอส แอล อาร์ เอาไหมครับ
เอาสิ
เอาสิ
ครับคุณนัทพงศ์
ครับคุณณัฐพงศ์
นะครับ
อืม
มีชีทแพดไหมคุณนัทพงศ์
มีชีทแพดไหมคุณณัฐพงศ์
ไม่มีครับ
ก็
ก็
โอเคเยอะไหม
กระสุนในเคเยอะไหม
ผมมี เอส เค แลกกันไหมครับ
เอ้ย
ผมเอ้ยอุ้ยขอบคุณครับเพิ่มแม็ก
พี่ขอบคุณครับเพิ่มไหม
thank you
เจ็บ
เจ็บ
พร้อม
พร้อม
แล้วเขาแล้วเขาสองคนมีรถเหรอวะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปกับรถไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปรถไปรถกับกูไง
ไป
อ๋อโอเค
ไปกันเลยคุณนัทพงศ์
ไปกันเลยคุณณัฐพงศ์
ไปฟังข้างในต่อ
ไปฟังข้างในต่อ
บอกมา
เดี๋ยวบอกมา
ไปอย่างเร็ว บอกไปเร็ว
เออมาแล้วเพื่อน
มีเอมาคูณหกกูก็โอเคแหละไม่ต้องมีชิปเพจหรอก ก็ไปหาในวงเอา
หาจากศพเว้ย
ว่าเราว่ากูจะพวดเดียวไป กลางวงเลย
ไอ้ดิ
เฮ้ยตรงนี้มีรถ
ทำ ทำตัวเป็น
รถรถรถ
รถรถรถ
ไคเซอร์ทูน่าไป
ยอด
สุดยอด
ตัดเช็คก่อนเนี่ยมาร์กหนึ่ง
เอากูไว้นะอืม
<laughs>
ไม่ไหวสัตว์เอ้ยตรงนี้มีรถอีกคันนึง
แต่ว่า
รถร้อยรถร้อย
ไอ้พอดีเดี๋ยวกูเปลี่ยนคุณณัฐพงศ์รถนี้มันจะมันจะหมดละคุณณัฐพงศ์เดี๋ยวเราเปลี่ยนรถกันน้ำมันจะหมดแล้วอะ
คุณได้บอกเดี๋ยวเราเปลี่ยนรถกันน้ำมันจะหมดแล้วอะ
ครับได้ครับ
ครับพี่บอยสวัสดีครับ เป็นไงบ้างข้างหน้าโล่งปะ
ปลอดโปร่งโล่งสบายรถมีดรอปทั้งเส้น ไม่มีใครเลย
โอเคโอเคเหลือคนเหลือคนแค่สี่สิบแปดคนเอง ก็โกดังเบอร์โกดังมาหนึ่งก็ไม่มีมั้งเนี่ย
เฮ้ยมีรถ drop ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ทำไมถึงกดกันสามคนนะครับ
กดสองครับ
กดสองครับ
อ๋อกดสอง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
พอดีตี้แตกน่ะ
พอดีตี้แตกน่ะ
สองคน
เหลือสองคน
ไปถึงเรียกรถร้อยครับ รถดับร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเฮ้ยใครว่าได้โบชื่อหีดำ
ขี่ดำกับแซด
พี่โบสวยจัดเลยนะถ้าเราได้มั้งหนึ่งอ่ะ
ก็ดิก็พุ่งไปเลย ไวล่ารู ปุงเฮ้ยเฮียกลัวเสาไฟแหละไอสัตว์ เกือบละ
ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกสาวหัวแดงมึงไม่มาดักหรอเนี่ย
เอ้ยก็มาดิเฮีย
ยิงไอ้โบได้แต่อย่ายิงผม
จะยิง จะยิงให้หัวแดงเลยสัตว์รู้จักหมา รู้จักหมากูหรือเปล่า
ยิงไอ้โบได้แต่ยิงผมนะ เติมไป
เฮ้ย รถคันนี้มันจอดแปลกๆ
เปิดมาเหมือนจอดขวางทางเอาเลยวะ
เออ
แต่ถ้าสมมติว่ามึงชนคันเมื่อกี้แบบมึงไปเลยอะ ไปหวานเลยอะไรเงี้ยรถรถรถดับอะ
สัตว์มึงบอกว่า อย่าห้าม รถคันนั้นมันเป็นพูดไปในๆแล้วว่าห้ามไปเฮ้ยกูเจอมอไซค์ว่ะ
อย่าจอดเชื่อกู
เฮ้ยเราถึงมาร์คหนึ่งแล้วไปไหน
<laughs> อุ้ย โอ้กูรูดไอ้โบบอกกูน่าจะโบ
กูบอกไม่ได้กูไม่มีใบในเกม
เฮ้ยรถกูไปไหนแล้ววะมึงยิงยางดิไอ้โบยิงยาง
รถมึง รถมึงไหลอยู่ไปยาวเลยไปไม่หยุดเลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เอ้ยได้อยู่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  เดี๋ยวกูเบรกรถมึงก่อน เออรถมึงหยุดแล้วรถมึงหยุดแล้ว กูว่ามาละแม่สาวหัวแดง
เอ้ย เรื่องที่ซื้อเพิ่มครับผมลงใน
จอดทำอะไรกันครับ
เขาถามจอดทำอะไร
ก่อนรับเงินไว้ให้เอ้ยขอบคุณมากนะ
สัตว์เอ้ยรุด
ได้แล้วได้แล้วได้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 แผ่นออกมาละพี่โอเค
ผมขอยาสักอันหนึ่งได้ไหมครับ
อ่าเออเออได้ได้ได้
ร้อย
ผม
ได้ได้
ไม่ปิดโปร
มีอันเดียวเหมือนกันครับ
เอาไปไป
โอ้โห
ขอบคุณครับ
พี่ไม่ได้อยากได้คอนเทนต์เลยเนี่ยหลุดเฉยพี่เป็ดขึ้นมาสเตอร์จะลืมถ่ายลงเฟซพี่ชายได้เลย เป็ดมาสเตอร์ใช่ไหม
เฮ้ยมันกลับมาแล้วนี่
เข้าไปแบบ อ่า
อ่าเมื่อกี้แค่ทำให้ตกใจเล่น
มันจะได้ตื่น
มันจะได้ตื่นเต้นตื่นเต้นไง
เฮ้ยขอบคุณแก๊ปด้วยดาวที่ดวงเหมือนจ้า
ที่เราเอารถ
ที่เราเอารถขึ้นมาด้วยได้ไหมคุณนัทพงศ์
ไปวิ่งไป
เดี๋ยวผมไปวิ่งไปเอามอเตอร์ไซค์
เราขึ้นไปเล่น
เราขึ้นไปเล่นแถวๆเนี้ยเราเล่นแถวๆนี้ก่อน
ไม่เอาเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์
ไม่เอาเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ที่เกียจวะ
สองคัน
รถสองคันโอเค
ไป
สวย
ตามไปก่อนก็ได้
ตามไปก่อนก็ได้แค่นี้พอ
เฮ้ยใครบีบแต่
เฮ้ยใครบีบแต่ขวา
อย่าบอกนะ
กี้คุณ
เมื่อกี้คุณนัทพงศ์ไม่ได้บีบแต่ใช่ปะ
บีบครับ
อ่ะทางขวามีคน
อ่ะทางขวามีคนบีบไปโบระวังด้วยยาบอกนะแม่สาวหัวแดงเหรอ
บอกว่าไม่สาวหัวแดงนะ
อยากรู้ก็เดินไปดูดิเพื่อน เดี๋ยวกูไปซ้ายแล้วกัน
ไปข้างหน้าผมไม่ได้ไปข้างหน้า
ผมไปด้วย
เอาเลยทั้งนั้นฮะกูอยู่นี่ของกูอ่ะกูดีละ
ไปด้วยเพื่อน
ไปเช็คเผื่อแถวเนี้ยเผื่อแถวเนี้ยโล่งบ้านเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงโล่งก็คือแบบ บ้านนี้มีคนไปโดดลงมาเพิ่งโดดมาเลย กี่ตัววะเพื่อน เป็นตัวเดียวอ่ะ บ้านมาร์คหนึ่งผม
บ้านมาร์คหนึ่งผมมีคนนะ
เฮ้ยวงเราชัด
ไอ้วงเรา
เฮ้ยวงเรา
ๆเฮ้ยกูเห็นมาละ เหมือนตัวเดียวเลยว่ะ เข้าบ้านสองชั้นไปละ มันถือมันถือ เอ็ม สี่
ยิงอะไรอ่ะ
ไม่มันยิงเล่นมันยิงเล่นยิงกูละตอนเนี้ย สองตัวละ บ้านซ้ายหัวแตก หัวแตกไปอีกตัว
เพิ่งข่าวให้ นี่ตรงนี้นะเห็นป่ะตรงที่กูอยู่อ่ะ
เออ มีสองตัวอยู่ในบ้าน ไม่รู้อ่ะ ปล่อยดีกว่า
ไม่มีคนเลยว่ะไอ้โป๋ปะ
อ่ะดิไม่มีการเขาดีรอยชี้อะไรล่ะ
บ้านมาร์คหนึ่งเหมือน
บ้านมาร์คหนึ่งเหมือนไม่มีคนเลยว่ะกลับไปเอารถมาทิมได้ป่ะ
ผมล็อกไว้ให้
ผมล็อกไว้ให้เดี๋ยวผมล็อกไว้ให้
เคลียร์เลยอ่ะ
เคลียร์เลยอ่ะถ้าเคลียร์คือเราแบบ
เรายึดได้คือ
เรายึดได้คือเดียวอยู่เลยอยู่ยาวเลย
เอ้ยเบอร์สี่คันนึงเอาไปจอดไว้ไหนแล้ววะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมตรงไหนวะ mark กันหน่อยดิ
ไม่ได้เนี่ยขึ้น
ไม่ได้เนี่ยขึ้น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 กระโบกก็ได้ขึ้นกระโบกก็ได้เราชนแล้วก็จบแล้ว
เราไม่ได้ move ต่อ
เราไม่ได้ move ต่อนะเราชนเนี่ยเราจบแล้วขึ้นกระโบกก็ได้
เราไม่ได้ไปไหนต่อแล้ว
เราไม่ได้ไปไหนต่อแล้วเราชนแค่แบบวงนี้เฉย
ก็คือจบ
พอจบก็คือจบ
เอาล่ะแม่สาวผมแดงฉันมาแล้ว
สักพักติดอยู่ในบ้านเจ็บแม่
อืมฉันมาแล้ว
แม่สาวผมแดง
อืม
นี่กูว่าเคลียร์ไม่มีรถจอดเลย
ได้
แต่เรากระจายหายิงคนเล่นเลยฮะ
ยิงคนเล่นเลยฮะ
พี่แม่เพจหลองเมาส์ใช่ครับตอนนี้พี่ชายสู เขาชื่อณัฐพลอ๋อเหรอแต่มันเป็น P H O N T นะ
เออถูกแล้วณัฐพล
อ้าวเหรอ
เออ
<laughs> อะไรนะ นิดหน่อยๆจะได้เป็นที่จดจำไง <laughs> พี่กีนกับพี่โฟกไปไหนอันนี้ผมพี่โฟกกับพักแต่พี่กีนอะไม่รู้ไปไหนครับ
เอาเบอร์เร็วป่ะครับ
ดิวไอ้บอกว่าเปล่า
เอาเอาเอา
มีเบอร์เร็ว
เอาเอาให้
เอาเอาให้เอาให้หมาไป
ต้องการ
ต้องการ
อืมกูน่ามีกูน่ามีกูน่ามีไม้นะไอ้เหี้ย
<laughs> เขาถามว่ากระสุนเปล่า
กระสุนไปแล้วกระสุนไปแล้วเหรออ่ะอันนี้เอาเอาคลิปเอาคลิปขึ้นไปเอาคลิปขึ้นไปอืม
ไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเสกไม่มีไม้ แม่
ตอนนี้มึงเป็นมึงได้หรอเป็นได้แค่นั้นแหละเพื่อน
เหมือนมึงมัดมือชกกูไอ้สัตว์ ทำเหี้ยไม่ได้เลยกูอะ
อันนี้มันแม่งวิ่งมันวิ่งว่อนเลยวะไอ้บ้านที่จะยิง
โอ้โหพ่อมึง
เฮ้ยสวยๆเลยไม่เป็นไรมึงคือตรงกูมึงมาที่เมื่อไหร่ก็ได้เข้าใจปะ
เออ
มึงแค่ต้องเคลียร์เส้นนั้นก่อนเว้ยมึงเคลียร์เส้นนั้นเคลียร์แล้วมึงก็ค่อยมาช่วยกูไง
แล้วถ้ามึงตายอ่ะ
เอ้าเอาอะไรไปตายวะ
เออ
ตอนนี้กูคือ perfect man เข้าใจไหม เข้าใจคำว่า perfect man ไหม
perfect man
perfect man ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย มาดิอยากเจอ กินพี่กินบอกไปกินตีน้อยเอ้ารอ ก็ โอ๊บ ตายกูได้เพื่อน ไปปะ สี่สิบสามอ๋อไอ้คุณ เจ็ด
บ้านนี้มีคนนะครับ
โอเค
โอเค
ไอ้โกดังมันเห็นด้วยว่ากูอยู่อ่ะ มันน่าจะรับข้างบนนะโกดัง ตรงตรงมึงแบบไอ้โบไม่มีคนแบบผ่านมึงเลยเหรอวะ
ไม่มีเลย
เงียบจังวะ
ถ้ามีมันก็ต้องวิ่งมาแล้วกูไม่รู้
หน้ากูมีตัวนึง คนไอ้เหี้ย แต่ไม่โดนหัว
มีละ วิ่งมาอยู่ตรงนี้ mark สี่กู
mark สี่มึงเหรอ
mark สองอะที่เพื่อน mark อะเออที่เดียวกัน
ไอ้ดับดดหน้ากูด้วยเพื่อน
อุ้ย
เอาสโมกยับเลย
เย็ดแม่เพื่อนล็อกกู Help my friend
ตายไหมเนี่ยมึงอะ
ไม่ตายกูอยู่ในบ้านไอสัตว์
กลับมาช่วย
กูปีนหน้าต่างยิงมันแล้วเพื่อนมันล็อกกู มันอยู่ได้แค่เดินนี้เพื่อน
เออกูเห็นมันแล้วเนี่ย
เต็มที่
ใกล้บ้านแล้วนะใกล้บ้านแล้วนะ มีตัวใกล้บ้านแล้วนะ
โอเคครับ
อ้าวมันวิ่งมาซ้ายนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยมองฟางหน้ากูเลยไอ้สัตว์
ได้กูได้ผมกูได้
เออกูเนี่ยใส่แม่งละ
มันจะไปชุบ มึงมึงเห็นสโมกไกลปะ
เออ
นั่นแหละมันจะไปชุบ
โอเค วงเราเล่นได้ยาว
ยิงแล้วเพื่อน
ๆขวายิงมึง
หน้าหน้าเลย
มาโดนมาโดนฉกแล้ว
มันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เห็นแล้วเพื่อนยิงอยู่ น็อกน็อก ในสโมกยังมีอีกนะ
ไอ้โบถอยมาเล่นแถวกูได้ปะ
ได้ได้ได้ในสโมกยังมีอีกนะเว้ย
ได้พงถอยมาเล่น
แล้วได้พงต่อมาได้แต่ผมเลย
เพราะเดี๋ยวข้างหม
เพราะเดี๋ยวข้างหมข้างบนผมต้องมาแล้วปล่อยปล่อยบ้านไปก่อนให้มันตีก่อน
บนหัวกูมาแน่นอนกูดังอ่ะ
ยิงไอ้เหี้ยแหละ วิ่งออกไปแล้วเออจากสโมกอ่ะเออจากสโมกอ่ะวิ่งออกไปแล้ว
แม่ก็ได้ยิงแล้ว
ระเบิดมา หน้ากูเลยกูเอาได้กูเอาได้ น็อกตัวหนึ่งเพื่อน
น้องสองครับเพื่อน
อ่าโอเค
เอ้าไม่ตายเฉย
น้อยตัว
อย่างชอบ เอาจัด เอาเรื่องนั้นได้เบอร์
เอาเรื่องนั้นได้เบิ้ง
หมดละ
แปดนาที
สัตว์แม่งนอนรอฉกกูเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ใส่หมวกสามซะด้วย ดีกูซัดหมวกแม่งหายไปเลย ทิ้งไปเลยมินิ ปืนขายะ
อะไรวะ
มินิไงปืนขายะ
บนหัวยิงเพื่อนเรา
บนหัว
โดนโดนซ้ำเลยปะ
ตัวไปสองเม็ด บนหัว
ไปชุบ
เราไปชุบน็อกแล้วตัวนึงไอ้โบเอาดิ
มาร์คส้มมันอยู่นอกวงด้วยแต่กูดันไปเอามันได้
เออ
เออ
ตรงนี้ก็มีคนนะครับระวัง
โอเคโอเค
โอเคโอเคเดี๋ยวชุบนี่เสร็จเดี๋ยวเรากลับไปเอาหลังก่อน
ให้หลังเคลียร์ก่อนแล้ว
ให้หลังเคลียร์ก่อนแล้วค่อยกลับมาต่อ
ขอบคุณครับ
เก็บกินแก้
เก็บกินแก้มเก็บกินแก้ม
โอ้ไอ้
มันไม่ชุบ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 เออ
มันไปไหนนะกันนะ
มันไปไหนทั้งนั้นอ่ะ
แล้วมันฉีกซ้าย
แล้วมันฉีกซ้ายเหรอ
ไม่รู้ว่าน่าจะถอยหรือไม่ไอ้เฮียนี่ก็มาแบบมาหาฆ่าคนเดียวอ่ะ
อ่าเออเป็นไปได้
เออเป็นไปได้
แต่แต่กูเช็คในร่องหน้ากูอีก
คุณเน
คุณเนคุณเนโรยิงตัวที่เดิมเลยก็ได้เออมันซัดกันอยู่อะ
คุณเนโรไป
นี่คุณเนโรไปเน้นได้นะ
มาร์คเหลืองผมมา
มาร์คเหลืองผมมาแล้วไปซัดมันแบบฟรีๆเลยแล้วคุณค่อยไล่มาพร้อมวงได้แล้วไปแจม
ไปกับผมก็ได้
ไปกับผมก็ได้
มาได้ไปได้
มาได้ไปได้
ไปเคลียร์ข้างล่างแล้ว
ไปเคลียร์ข้างล่างแล้วไว้บอก
ไปเลยเดี๋ยวกูเล่นตรงนี้
เออดูข้างบนให้ด้วย
ตรงนั้นก็มีคนนะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับผม
เคลียร์นี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์นี่เสร็จแล้วค่อยไปต่อ
ได้เจอ
โผล่ไปได้เจอเลย
เชี่ย
เชี่ย
ก็แตก
ก็แตก
มี
มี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 เนี่ยเรา
น็อกละ
หลังหลังหลังรถหลังรถบรรทุก
โอเค
โอเค
โดนไปดอกหนึ่งแล้ว
ได้ชุบได้
เมื่อไรชุบได้
เก็บเฮียอะไรมาเนี่ย เก็บของมาไม่คุ้มอีกเฮียโอ้กูทำไปเอาใหม่อันใหม่ได้วะ
มันจะมาชุบตัวที่กูยิงน็อก
ไหนเพื่อน
ตัวห้องน้ำห้องน้ำมาส้มกูแถวมาส้มกูแล้วก็มีเพื่อนมันอยู่บ้านสามตัวแล้วเราสี่เป็นเจ็ดฝั่งนู้นก็มีสาม
มึงไม่ได้มึงไม่ได้พูดถึงกับกูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กูพูดถึงตรงกู
ไม่ได้อยู่ตรงรถอยู่ใช่ไหม
แม่อยู่ตรงรถอยู่ใช่ไหมคุณเดโร
ไอ้ขวาวิ่งแล้ว
ไอ้ขวาวิ่งแล้ว
น่าจะ
ขวานี้ซ่า
ขวานี้ซากเลย
เราวิ่งถอยก่อนเนี่ย
เราวิ่งถอยก่อนเนี่ย
เสียเปรียบว่ะ
เสียเปรียบว่ะ
ถอยได้ถอยได้
ถอยได้ถอยได้มันยิงกันไม่ได้หรอก
เปลี่ยนมาแม่งแดงทั้งเซตเนี่ยประดับ
เซตเนี่ยประดับโซนหน้าไหมคุณเดโร
แล้วมึงมาอยู่
แล้วมึงมาอยู่รวมกับผมก็ได้นะอยู่ติดชิดพีอะไรเงี้ยเราเราถ่ายสาม
ได้ครับ
เราคือเรา
เราแก๊งสาม
เราคือแก๊งสามนี่ข้างหน้าเลยให้หมดเลยถ่ายให้หมดเลย
เป็นผมเป็นตัวแท้ง
ได้ไหม
ได้ไหม
แต่พี่เก็บอะไร
แต่พี่เก็บอะไรพี่เก็บเกาะผิดไม่ระเบิดพี่ไม่ระเบิดเลยเนี่ย
อ๋อไม่ได้ชุบละ
ผมมีเกาะให้เอาวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
หมวกไม่มีละตัวเนี้ย
เฮ้ยพี่เจอแล้วใช่
เฮ้ยพี่เจอแล้วใช่ป่าวะไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่ข้างหน้า
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่
กดแตกกดแตก
กดแตกกดแตกกดแตกเอาได้ตัวเนี้ยเอาเนี้ย
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยา
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่หลังล้อนะหลังล้อพี่ล็อกให้
หลังล้อ ล้อขาดเลยพี่ล้อ
ล็อกขาดเลยพี่ล็อกขาดเลย
หลังล้อหลังล้อ
หลังล้อหลังล้อ
เออ
เออมาดิชุบเลยชุบเลย
โอ้โห โดนด้วย
ลมไม่พักเลยอ่ะ
ต้องมีคน
มันต้องมีคนต้องมีคนต้องมีคนล็อกที่มุมมันได้เปรียบ
เดี๋ยวสองตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวสองตัวเอง
บ้านบ้านบ้านกับห้องน้ำกูแค่แหละ
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวกูเอาห้องน้ำให้มึงล็อกบ้านไว้
airdrop airdrop มี airdrop ด้วยนะ
พี่จะไม่ต้องเหนือด้วย
พี่จะไม่ต้องเหนือด้วยอ่ะ
เพราะมันเก็บไปแล้ว
ห้องน้ำไปไหนแล้ววะ
อ้าพี่เหรอโบ
นี่นี่ห้องน้ำมาร์คส้มกูเพื่อน
อ้าพี่มีคนตายเฉยเลยเพื่อน
ไหนวะ
ใช่ว่าตรงนี้ต้องมีตัวหนึ่งวะตัวใครยิงวะเดี๋ยวกูมาแทนที่มันก่อน
เออ
ไอปีว่าหน้าเนิน
ไอปีว่าหน้าเนินเรามีว่ะ
แต่หน้าเนินเนี้ยที่พี่
หน้าเนินเนี้ยที่พี่ระเบิดไปอ่ะพี่ว่ามีว่ะเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจนะ
ไอ้ตัวนี้มันตายได้ไง
ไอ้ตัวนี้มันตายได้ไงวะ
โดนบ้านยิงเปล่า
ก็เป็นไปได้อยู่
ก็เป็นไปได้อยู่
เคลียร์ก่อนถ้าไม่เจอ
เคลียร์ก่อนถ้าไม่เจอเราก็วิ่งกลับแค่นี้
เจอว่ะ
ไม่เจอว่ะ
งั้นถอยดีกว่า
งั้นถอยดีกว่า
ระหว่างทีมอะไรอ่ะไม่รู้ดิเกมโฮมมั้ง
มันไม่อยู่ในวง
ขอบคุณ support จากพี่ซันเดย์ด้วยขอบคุณครับ
มันอยู่ในวงแค่บ้าน
มันอยู่ในวงแค่บ้านเนี้ย
เก้าเดือนแล้วขอบคุณครับพี่ซันเดย์ห้องน้ำวิ่งแล้วเหรอวะ
แค่สองตัว
เหลือแค่สองตัว
ห้องน้ำวิ่งแล้วแน่เลยกูน่าจะไม่เห็นพอดีอ่ะเอ้ยยังยังยัง
ยังยังยังหมดนัดเดียวเอง
โอ้นัดเดียวเองโบห้องน้ำอ่ะ
น็อกโซนแล้วทางนั้นอ่ะ
ไอ้นี่น็อกแล้ว
ไอ้นี่น็อกแล้วเหลือแค่ห้องน้ำแล้ว
วิ่งละโดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่ง
ไอ้มันวิ่งออก
สัตว์วิ่งออกวงไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับที่แบก
เออจำรัวๆเลยวะจะได้จะได้